สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ เดินทางมาที่นะครับ หลวงปู่นะครับ หลวงปู่พญานาค ผมซึ่งเรียกท่านว่าหลวงปู่พญานาคนะครับ หลังจากที่ผมมาขอโชคท่านนะครับ ก็ได้โชคกลับไปนะครับ อันนี้ใครจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อก็ช่างนะครับ วันนี้ผมได้นำดอกไม้นะครับ มาถวายท่านนะครับ นำดอกไม้แล้วก็มีการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ รับโชคนะครับ ปีใหม่นะครับ ปีใหม่ปีนี้ขึ้นปีใหม่นะครับ เข้าสู่ปีใหม่แล้วเรา จะได้โชคกันนะครับ ก็หวังว่ามาวันนี้นะครับ ผมใช้ธูปเสี่ยงทายนะครับ ก็นำพวงมาลัยนะครับ มาถวายท่านนะครับ งวดก่อนหน้านู้นนะครับ ผมได้ถูกนะครับ ถูกนะครับ เลขนะครับ จากท่านนะครับ ผมก็เลยวันนี้ ถือโอกาสนะครับนำดอกไม้มาให้ท่านนะครับ รถขับผ่านไปผ่านมาก็เยอะๆนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ อยู่ติดถนนเลย ติดถนนเลยนะครับ เดี๋ยวท่านห้อยตรงนี้แล้วกันนะครับว่าจะห้อยข้างหน้าก็ไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูธูปเสี่ยงทายกันนะครับ สาธุ เจ้าที่เจ้าทางหลวงปู่นะครับ วันนี้ลูกหลานเดินทางมาก็หวังว่าจะได้โชคกลับไปนะครับ เคยมีคนนะครับ ผมถามคุณยายนะครับ ที่มาเลี้ยงวัวแถวนี้นะครับ บอกว่านะครับ กลางคืนนะชอบเห็นคนแก่นะครับ เห็นคนแก่เดินนะครับ บางทีก็เป็นเต่านะครับ บางทีก็เป็นเต่าใหญ่นะครับ ข้ามถนนนะครับ แถวนี้นะครับ ระหว่างแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าธูปเสี่ยงทายจะได้ตัวไหนนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ ลมแรงมาก ผมได้ผมก็จะนำไปลุ้นนะครับสำหรับตัวผมเองผมลุ้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวแรก เหมือนเลข6นะครับ เลข6 6 6ก็ได้9ก็ได้นะครับ แต่ว่า6ไม่ค่อยชัดนะครับ6 6 8 6 8 9 8โอ้ทำไม ให้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวบางคนตัวแรกบางทีมันก็ไม่ชัดนะครับ6ไม่ชัด มองดูอย่างนึงก็เหมือน1นะครับ อันนี้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ปู่เคยให้จริงๆนะครับ ให้ถูกนะครับ บางทีก็ส่องที่จอมปลวกก็ให้นะครับ ลมแรงนะครับ ผมจุดกระทูบเสียงทายแล้วก็นำน้ำนำพวงมาลัยมาถวายท่านนะครับ สาธุปู่เอ้ยให้ลูกหลานได้โชคกลับไปอีกเด้อ หลานได้ทำบุญมาหาเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงอยู่หน้าที่นี้ เจ้าป่าเจ้าเขา 8อะไรนะครับ8อะไร แต่ว่าเลข8นั่นแหละครับเหมือน8 8นะครับชัด ตัวเลขก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราดูจุดนี้เสร็จเราไปส่องกันต่อนะครับ6 8 6 8นะครับ68อะไรนะครับ เอาวันนี้นำพวงมาลัยนำน้ำมาถวายท่านนะครับปู่อากาศมันร้อนก็ดื่มน้ำดื่มท่านะครับ จอมปลวกนะครับขายพญานาคนะครับขึ้นอยู่ข้างทางเลยนะครับ68อะไรนะครับ68อะไร มือก็ สั่นนิดนึงนะครับ68เหมือนหัวเลข7นะครับ687หรือเปล่านะครับ ธูปนี่จุดบางที่นี่เข้าเลยนะครับเข้าตรงๆเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าชอบตัวไหนให้ซื้อตรงนั้นนะครับอยู่ที่ศรัทธาเท่านั้นนะครับศรัทธาเท่านั้นนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับศรัทธาแรงกล้านะครับทำให้เรามีโชคนะครับบุญวาสนานะครับ ถ้าคนจะถูกนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับ ลมแรงมากนะครับลมแรงมากโอ้ ตัวเลขขึ้นในลมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ687หรือ3นะครับ เลขพศก็ยังไม่ออกนะครับ63นี่ยังไม่ออกนะครับ83 63 683นะครับ ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ683 6886เลข6กับเลข9มันตัวเดียวกันนะครับ โอ้ ลมนะครับลมแรงมากนะครับ ท่านผู้ชมดูลม เหมือนเลยนะครับเหมือนเลยนะครับ เหมือนเลย เอา68 69 89 68 69นะครับ กลางคืนนะครับกลางคืนจะมีคนเห็นนะครับ เหมือนคนแก่นะครับมาเดินผ่านแถวนี้นะครับเดินผ่านบริเวณจุดนี้นะครับ เดินผ่านบริเวณนี้นะครับ อยู่ข้างทางเลยนะครับอยู่ข้างทางเลย ครับ เหมือนเลยนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวผมเอาโชคนะครับมาฝากแฟนช่องนะครับมาคนเดียวเลขมันชอบเข้านะครับมาคนเดียวเลขชอบเข้า เหมือนมากนะครับ เหมือนหลวงปู่นะครับตั้งอยู่ข้างทางเลยนะครับ เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับร่องรอยนะครับมีคนมาทาแป้งนะครับนี่ ด้านข้างนะครับ ร่องรอยมีคนมาทาแป้งเยอะเลย ร่องรอยมีคนมาทาแป้งนะครับ ดูนะครับพระพุทธรูปนี้ฝังอยู่จนนี่นะครับปิดไว้นะครับนี่ ฝังอยู่ในนี้เลยนะครับจอมปลวกเลยนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมโอ้ ดูนะครับบางคนก็เห็นตัวเลขอยู่จุดนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวไปส่องที่จอมปลวกดีกว่า เอาท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหน ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับสาลูกๆกันจังหน่อยนะ เอาปู่เอ้ย ให้มันหมานเฮงๆเด้องวดนี้ลูกหลานจะได้เอาพวงมาลัยมาถวายอีก มันหมานนะครับมันหมาน ขอมันหมานเด้อ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองดูนะครับ ดูได้นะครับ ตัวเลข ชัดนะครับชัดโอ้ยหลายตัวเลยนะครับนั่น8ก็ใช่0ก็ใช่นะครับมีหลายตัวเลยนะครับ5ก็ใช่ นี่57 57 58 50อันนี้เห็นจริงๆนะครับเห็นจริงๆ ท่านผู้ชมลองดูนะครับลองดู เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่มารับชมนะครับ ลองดูนะครับลองดูนะครับใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ใครเห็นเป็นตัวไหนลองนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงดูนะครับ อยู่ที่ความเชื่อเท่านั้นนะครับความเชื่อเท่านั้นนะครับ แรงศรัทธานะครับ ถ้าถูกก็ทำบุญให้ท่านด้วยนะครับทำที่ไหนก็ได้นะครับบุญทำที่ไหนก็ได้นะครับทำที่ไหนก็ได้นะครับบุญ ด้วยแรงศรัทธานะครับของเรานะครับ7นี่ชัดเลยนี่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 7เนี่ยครับชัดเจนเลยนะครับ7นี่ นี่นะครับ นี่ ตัวที่ปลายทูบผมนะครับนี่ได้7ชัดเลย โอเคนะครับท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ แต่ละท่านสายตาไม่เหมือนกันนะครับ เชื่อในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่เชื่อนะครับศรัทธาเท่านั้นนะครับที่จะ ได้โชคนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชม จอมปลวกหลวงปู่นะครับเอาขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับลองนำไปลุ้นดูนะครับใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับ วันนี้ผมเอาพวงมาลัยมาถวายท่านนะครับนำพวงมาลัยนำน้ำแดงมาถวายท่านนะครับหลังจากที่ผมได้โชคนะครับ ผมถูกจากจุดนี้จริงๆนะครับงวดนั้นนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มานะครับ งวดที่ออก64นะครับผมมาผมได้จากจุดนี้นะครับเลขนะครับ สาธุเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษานะครับลูกหลานมาขอโชควันนี้ก็ นำน้ำมาถวายพึ่งพาบุญบารมีนะครับขอให้ได้โชคกลับไปนะครับ แฟนช่องเห็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับเหมือนมากนะครับเหมือนมาก ใครเห็นนี่ขับรถผ่านนี่ขนหัวลุกเลยนะครับผมบอกไว้เลยนะครับ ครั้งแรกที่ผมเจอนะผมขับรถผ่านกลางคืนนี่โอ้ยขนลุกสู้เลยนะครับ เอาเราลุ้นกันต่ออีกนะครับงวดนี้นะครับเผื่อทุกท่านจะโชคดีอีกนะครับเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ ใครชอบก็ลองดูนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ